ฝันเป็นจริงแล้วนะคะทุกคนในที่สุดนะคะลิลลี่ก็กำลังจะมีแท่งไฟเป็นของด้อมตัวเองแล้วนะคะเฮ้ยอยากจะร้องไห้ค่ะทุกคน ล่าสุดนะคะลิซ่ามาไลฟ์ใน Bubble นะคะ พร้อมเปิดกล่องแท่งไฟให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนคะมันสวยมากเลยนะเอามาดูกันที่รูปร่างรูปทรงของมันกันเลยดีกว่านะคะ เป็นรูปดาวค่ะ เป็นรูปดาว rockstar ห้าแฉกที่พวกเราเนี่ยเคยเห็นกันมาอยู่แล้วเนาะมันเป็นโลโก้ของลิซ่าอยู่แล้วนะคะเฮ้ยแต่ว่าไอ้แฉกนะมันจะจิ้มตาเพื่อนหรือเปล่า มันสามารถเป็นอาวุธได้หรือไม่คะอ่ะส่วนตัวนะคะชอบสีมาก คือสีแบบนี้มันสามารถที่แบบเข้าได้กับลุคของเราเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะพกไปทุกที่ไงคะ มันก็ต้องเข้ากับ outfit ในแต่ละวันของเราไงคะ เฮ้ย ฉันจะเอาไปห้อยกระเป๋าเลยนะ แท่งไฟอันนี้ต้องเป็นที่ห้อยกระเป๋าของฉันเท่านั้นนะคะ แล้วคือที่จับอะแกมันดูมั่นคงมาก แล้วคือไอ้ตรงแหลมๆของดาวมันถูกต้องมากเหมาะกับการเป็นอาวุธนะคะ และแท่งไฟก็ต้องมีไฟใช่ไหมคะ อันนี้ลิซ่าก็เปิดสีแดงให้พวกเราดูนะคะ เฮ้ย สวยมาก ทุกคนคะ เหมือนว่าจะวางขายที่ Pop Up Store ของลิซ่านะคะ ที่กรุงเทพนะคะ ใครมาก็พุ่งตัวเข้าไปด่วนเลยนะเฮ้ย เราต้องได้ เราต้องเสียเงินเท่านั้นค่ะ คืออยากได้มากจริงๆอะนอกเหนือไปจากการขายแท่งไฟนะคะ น้องยังใส่ใจลิลลี่มากๆเลยนะคะ น้องเนี่ยทำเคสแท่งไฟมาให้พวกเราใส่ด้วยนะคะ เหมือนว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายค่ะทุกคน อุ๊ย เอ็นดูอะ
It's gonna look like a bag, so you can just wear the strap. It's cute, so yeah. But I don't have that with me now because I think they're still doing it, making it. But I feel like, yeah, it should be, um, it should be something like easy, you know, just like don't have to hold it all the time or put it inside of your bag. So I just like, oh, maybe why not just make like a case for it and have a strap for for us to just, you know, wear it as like a, a
แล้วคิดดูนะคิดภาพนะทุกคนไปคอนของลิซ่าแล้วทุกคนสะพายแท่งไฟไปพร้อมกับกระเป๋าอันเล็กๆหนึ่งใบ เฮ้ยโคตรจะน่ารักปุกปิกอะลิซ่านี่คือใส่ใจลิลลี่มากเลยค่ะ ถูกจริตฉันมากเลยนะคะ ฉันชอบกระเป๋าใบเล็กๆมากๆเลยลิซ่าทำถึงค่ะ อันนี้คือชอบมากๆเลย และลิซ่านะคะก็ได้มีการ spoil photobook ด้วยนะคะ โอ้ยแกฉันรู้สึกดีใจมากรู้สึกชนะมากที่ซื้อ Yes Speedy สั่งซื้อ Yes Speedy ไปเพราะตากล้องค่ะ ตากล้องเขาถ่ายรูปสวยแล้วคือบวกกับความสวยของลิซ่ามันแบบลงตัวมากๆสีสันมัน colorful ฉันชอบมากจริงๆนะคะหุยแต่ว่ายายกิกกี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยเร็วๆใครยังไม่กดนะคะ ไปกดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะคะ มีเสื้อวางขายด้วยนะ เป็นกิกกี้นะคะหุยเสื้อเป็นแบบ baby tee นะคะหุยเนื้อผ้าดีมากเลยนะ คือดูแค่นี้ก็รู้ว่าสวยนะ มันเข้ารูปมากๆเลย แล้วก็มีแฟนคลับนะคะถามว่าตกลงน้องมุกเนี่ยเป็นคนดีหรือไม่นะคะ ซึ่งลิซ่านะคะก็ตอบแทนคุณมุกนะคะ ด้วยการเงียบค่ะ เงียบไปแป๊บหนึ่งคิดนิดนึง แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมุกเป็นคนดี แต่ว่ามีคิดนิดนึงนะ เฮ้ยไม่เป็นคนดีจริง ๆ แต่ว่าคิดนิดนึง
มุกเป็นคนดีใช่ไหม มุกเป็นคนดีใช่ไหม มุกเป็นคนดีค่ะ มุกเป็นคนดีค่ะ
ว่าเป็นหรือเปล่าสรุปก็คือลิซ่าก็บอกว่ามุกเป็นคนดีโอเคโอเคใจชื้นมาแล้วคือมุกเป็นคนดีอย่างที่เราคิดไว้จริงๆเลยนะคะค่ะมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวขอไปเก็บเงินก่อนค่ะไปแคะกระปุกก่อนเพราะจะไปซื้อแท่งไฟลิซ่าแล้วค่ะคือฉันต้องมีให้ได้เดี๋ยวนี้เลยเอาวันนี้ก็ไปก่อนละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนค่ะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสำคัญการอวยระดับชั้นเทพแบบฉันนะคะอ่ะไปก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะ